โอ้แม่ก้อยจะรดน้ำต้นไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับฝักบัวแม่ก้อยคะเนี่ย พังซะแล้วฝักบัวของเรา เนี่ยที่จริงเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย การตอนแรกนะคะเหมือนจะรั่วนะคะนี่พอเขาจะรั่วนะแม่ก้อยก็เอาดินน้ำมันน่ะมาอุดไว้นะคะนี่ บัวนี้ก็ซื้อมาอยู่ที่ราคานะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะนี่ ดูสิคะอุปกรณ์รดน้ำต้นไม้ของเราว้าย แล้วแม่ก้อยจะรดน้ำต้นไม้ยังไงล่ะคะเนี่ย
วันนี้แม่ก้อยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาซ่อมฝักบัวอย่างง่ายๆนะคะ เราทำได้เอง
ซ่อมฝักบัวนะคะแม่ก้อยขอให้เพื่อนๆดูนะคะลักษณะฝักบัวนะคะที่เขารั่วอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ ใส่น้ำก็รั่วหมดค่ะ ใช้ยังไม่ถึงปีเลยนะคะอันนี้นะ วัสดุอุปกรณ์นะคะในการซ่อมฝักบัวค่ะเพื่อนๆง่ายๆเลยนะคะไม่ต้องคิดหนักนะนี่ นี่เพื่อนๆมีเป็นเศษไม้ไผ่นะคะหรือเป็นเศษไม้นะคะใช้ได้เลยนะอ้าวแต่ถ้าเพื่อนๆนะคะเป็นคนเมืองนะคะเราใช้นะคะเป็นเศษท่อ พี วี ซี เก่าๆในบ้านนะคะก็เลื่อยมานะคะให้ได้ขนาดนะคะที่แม่ก้อยวัดมาแล้วตัดมาแล้วนะคะอยู่ที่นะคะสิบนิ้วนะอ่ะแต่ในการซ่อมวันนี้นะคะแม่ก้อยขอใช้เป็นเศษไม้ไผ่นะคะเดี๋ยวแม่ก้อยทำให้เพื่อนๆดูนะคะทำยังไงนะอ่ะ ยกฝักบัวลงมาเลยค่ะไม้ไผ่พร้อมนะคะ แนวขวางนะคะยัดไปเลยค่ะ ก็ปรับทิศทางของฝักบัวของเรานะคะให้เหมือนแบบตอนที่ซื้อมาใหม่ๆนะแนวขวางนะคะเห็นไหมนี่ ยัดลงไปเลยค่ะยันไม้ไผ่นะคะให้ ยันไปทางปากนะแล้วก็ด้านหลังนะคะค่อยๆกดลงไปนะ อ่ะ ดังกึบแล้ว นี่นี่นะไม้ไผ่นะคะก็จะยันตรงปากท่อของฝักบัวนะคะอยู่ลักษณะแบบนี้นะอ่าแล้วด้านก้นนะคะก็จะอยู่แบบนี้นะคะนี่ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะวิธีนะคะซ่อมฝักบัวสุดง่ายค่ะเราทำได้เองนะคะแต่กว่าที่แม่ก้อยจะมาซ่อมให้เพื่อนๆเห็นนะคะแม่ก้อยก็นี่ รวมตัวค่ะไปซื้อมาแล้วนะคะฝักบัวพลาสติกค่ะอันละแปดสิบห้าบาทค่ะเอาก็ดีไปเนาะก็มีฝักบัวใช้ถึงสองอันเลยทีนี้ พลาสติกนะคะก็ใช้ได้ดีนะคะแต่วิธีเก็บนะคะเพื่อนต้องวางไว้ในที่ร่มนะคะเพราะว่าถ้าเราไปหลงวางตากแดดนะคะฝักบัวพลาสติกนะคะก็จะกรอบนะคะก็จะใช้ไม่ได้นานเนาะก็ต้องวางไว้ในที่ร่มนะคะส่วนฝักบัวเหล็กฝักบัวอลูมิเนียมนะคะตัวนี้นะคะ ก็จะได้ใช้อีกนานเลยค่ะเราซ่อมเองได้แล้วเนาะนี่วิธีง่ายๆนะคะแม่ก้อยมาแบ่งปันนะคะประสบการณ์นะคะวิธีซ่อมฝักบัวอย่างง่ายๆค่ะ ซ่อมแล้วใช้งานได้จริงๆไหมคะแม่ก้อยขาอ่ะเรามาดูวิธีใช้กันเลยนะคะนี่น้ำพร้อมค่ะเย็นนี้แม่ก้อยก็พาเพื่อนๆนะคะ มารดน้ำต้นไม้นะคะ ทดสอบฝักบัวเลยเนาะซ่อมแล้วใช้ได้จริงหรือเปล่าก็คือถังหมักขี้วัวของแม่ก้อยนะคะ ที่ใส่สมุนไพรในการไล่แมลงลงไปพร้อมเลยเนาะนี่แม่ก้อยตักมาแล้วนะคะ น้ำหมักมูลหมูมูลวัวจ้าสูตรนี้ไล่แมลงได้ด้วยนะนี่ น้ำพร้อมจ้าสิบลิตรค่ะเทใส่ลงไปเลยค่ะ เร่งไนโตรเจนได้ดีนะคะ ก็คือจะทำให้พืชผักนะคะ เขียวได้อย่างง่ายๆเลยเนาะอ้าวใส่ฝักบัวเลยจ้าที่เราเพิ่งซ่อมกันไปค่ะ เทใส่ลงไปเลย นะคะแล้วก็ไปราดรดนะคะ ต้นไม้พืชผักของเราเลยค่ะ อ่า ต้นพริกนะคะ อ่า โอ้ฝักบัวนี่ดีนะคะ อ่าสวยเลยอ่ามะละกอค่ะ อ้าวใช้งานได้นะคะเอาดูอีกทีค่ะเพื่อนๆค่ะซ่อมแล้วใช้งานได้จริงไหม อ่ะใช้ได้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเนาะ อ่า สวยงามค่ะ วิธีซ่อมฝักบัวอย่างง่ายๆนะคะ
วิธีซ่อมฝักบัวนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย